ไปเป็นสะใภ้คุณผู้ชมนะคะคิดไหมเชอรี่ต้องคิดไว้นะวันดีคืนดีเผื่อเราเป็นสะใภ้บ้านนู้นบ้านนี้ไงถ้าสมมติเราแบบว่าครอบครัวเป็นคนจีนก็ต้องเป็นสะใภ้แบบว่าชาวจีนงี้ใช่ไหมคะนี่เลยค่ะคาริสาค่ะ
ค่ะ อืม ใครอะ ว้ายตายแล้ว อืม อืม จ้ะ
ล่าสุดนะคะเตรียมตัวเป็นสะใภ้อาคงจี
ค่ะ เสียเสีย
แบบนี้เลยนะคะก็คือว่าจะไปอัปเดตเรื่องความรักเจ้าแม่มีมคาริสาค่ะตอนนี้
เออ
in love สุดๆค่ะตรุษจีนที่ผ่านมาเจ้าตัวลงคลิปเนี่ยค่ะแฟนหนุ่มเปย์อั่งเปาแบบฉ่ำคุณผู้ชม
โอ้โฮ
หน้าฝรั่งแต่เตรียมตัวเป็นสะใภ้คนจีนนะคะ
ค่ะ ก็เลิศอยู่
ก็คือบอกว่าก็เล่าผ่านพี่ออนนี่เนี่ยแหละค่ะว่าเป็นเทศกาลที่รู้สึกได้เลยว่าเป็นความอบอุ่นนะคะของครอบครัวคุณแฟนเขาละค่ะ
อืม
ได้รู้ว่าการเฉลิมฉลองของคนจีนเนี่ยเป็นยังไงส่วนเรื่องอั่งเปาก็เรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้อสมมงฉ่ำๆค่ะถ้าบอกว่าไม่คาดหวังเดี๋ยวจะโกหกไปนะคะจริงๆแล้วก็คือว่าไม่ได้คิดเยอะนะคะแต่ว่าแฟนให้มาก็ happy
อืม ค่ะ ใช่
เห็นแบบนี้นะคะอดแซวไม่ได้นะคะเพราะว่างานนี้ดูเหมือนสาวคาริสาจะสอบผ่านแบบสบายใจหายห่วงครอบครัวฝ่ายชายไฟเขียวหรือเป็นสะใภ้ได้เลยนะคะ
ปีหน้า เพิ่มได้อีกนะคะ มันไม่ใช่เรื่องเงินหรอกเราแค่รู้สึกว่าการเหมือนรับแลกเปลี่ยนกันสลับกันให้ มันก็เป็นธรรมเนียมที่น่ารักดีสำหรับเราเราโตมาในครอบครัวไทยฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้มีธรรมเนียมหรือว่าวัฒนธรรมนี้ที่เราได้เล่นกัน เราก็เราไม่เคยมีญาติเยอะขนาดนั้นการได้เห็นอะไรแบบนี้ก็น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลย การเอาส้มให้แล้วผู้ใหญ่แบบ คือจริงๆ หนูก็ไม่แน่ใจว่าใครต้องให้อั่งเปาหรืออะไร แต่ว่าแค่รู้สึกว่าอยากลองเล่นธรรมเนียมนี้ดูแล้วแบบที่บ้านเขาก็แบบน่ารักแบบสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าที่สะใภ้อะไรอย่างงี้เบอร์นั้นเลยได้ไหม
โอ้โห ไว้ถ้าเขาขอค่อยเรียกว่าเป็นสะใภ้แล้วกันค่ะ ตอนนี้แค่อาจจะเป็นคนโปรดไปก่อนก็ได้ค่ะ
ทายาทกับหลานรวมกัน45 คนด้วยกัน
ใช่ รอดูเลยเพราะว่าสินสอดก็ต้องสมมงเพราะว่าเวลาเท้ศกาลเนาะครอบครัวคนจีนอ่ะเราต้องแจกอั่งเปาลูกๆหลานๆเขาเยอะ
โอ ใช่ เซียเซีย
เออ
เออ